ขณะที่การประชุมเพื่อที่จะมีการศึกษาพัฒนาระบบรางในประเทศไทยนั้นก็จะได้เริ่มดำเนินการต่อไปครับการประชุมวิชาการครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในไทยนะฮะและก็เป็นการระดมสมององค์ความรู้ของผู้เชี่ยวชาญด้านระบบขนส่งทางรางจากทั้งในและต่างประเทศมาถ่ายทอดประสบการณ์โดยตรงครับโดยเฉพาะประเทศที่มีความเชี่ยวชาญสูงเช่นเยอรมันเกาหลีใต้ซึ่งเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสวนท.บอกว่าการขนส่งระบบรางสำคัญมากๆครับหลังคสช.อนุมัติเดินหน้าหลายโครงการทำให้การขยายเส้นทางระบบทางรางที่จะมีขึ้นในอนาคตจนถึงปี 2563 นั้นมีความต้องการบุคลากรด้านนี้ทั้งหมด 31,307 คนโดยเฉพาะด้านวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีไม่ต่ำกว่า 17,220 คนซึ่งถือว่านโยบายดังกล่าวเป็นการสร้างงานให้กับทางด้านของผู้ที่อยู่ในวิชาชีพด้านวิศวกรรมและนอกจากนี้การประชุมดังกล่าวนั้นจะไปถึงมี 2 วันนะครับคือวันที่ 28 ถึง 29 สิงหาคมนี้ครับ